Range Rover Autobiography 2026 คือที่สุดของยนตรกรรมหรูระดับโลก ที่รวมความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็น สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ที่สะท้อนรสนิยมและความแตกต่างของผู้ครอบครองอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ภายนอกของ Range Rover Autobiography 2026 ก็สามารถสะกดสายตาทุกคู่ได้ในทันที เส้นสายเรียบหรูและสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบทำให้รถคันนี้ดูสง่างามในทุกมุมมอง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมลายโครเมียมขัดเงา ไฟหน้าแบบดิจิตอล LED Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดและสามารถปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน ขณะที่ไฟท้ายแบบ Hidden Vertical LED ทำให้ด้านหลังดูเรียบหรูและทันสมัยกว่าที่เคย ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วถูกออกแบบให้เข้ากับสไตล์อันโดดเด่นของตัวรถ และสามารถเลือกอัปเกรดเป็นขนาด 23 นิ้วในรุ่นพิเศษส่วนสีตัวถังนั้นมีให้เลือกมากกว่า 25 สีรวมถึงเฉดสีพิเศษจากโปรแกรม SVO Ultra Metallic ที่ให้ความหรูหราระดับงานศิลปะ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในห้องสวีทของโรงแรมระดับ 5 ดาว เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง Semi-Aniline ระดับสูงสุดตัดเย็บด้วยความประณีตและรองรับสรีระได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งเบาะหน้าและหลังมีระบบนวดปรับไฟฟ้าและระบายอากาศได้ทุกตำแหน่งพื้นที่ตอนหลังยังสามารถเอนเบาะได้ถึง 40 องศาพร้อมโต๊ะกลางแบบ Executive Class ที่เลื่อนขึ้นลงอัตโนมัติ แผงคอนโซลกลางตกแต่งด้วยวัสดุแท้ ทั้งไม้ธรรมชาติอลูมิเนียมขัดด้านและกระจกคริสตัลเพิ่มความหรูหราในทุกสัมผัส ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับได้กว่า 30 โทนสี เพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะกับอารมณ์ของผู้ขับและผู้โดยสารในทุกช่วงเวลา ระบบ Infotainment Pivi Pro รุ่นล่าสุดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสโค้งขนาด 13.1 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอผู้โดยสารตอนหลังขนาด 11.4 นิ้วที่เชื่อมต่อ Netflix หรือ YouTube ได้โดยตรง เสียงภายในห้องโดยสารถูกขับเคลื่อนด้วยลำโพง Meridian Signature Surround 35 ตัวให้พลังเสียงรอบทิศทางระดับคอนเสิร์ต ในด้านสมรรถนะ Range Rover Autobiography 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.4 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 530 แรงม้า และระบบ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ที่ประหยัดพลังงานแต่ยังคงความแรงแบบ Range Rover เต็มขั้นระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ Intelligent All Wheel Drive จะปรับแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังแบบเรียลไทม์เพื่อการยึดเกาะถนนที่เหนือชั้นไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือทางออฟโรด ช่วงล่าง Air Suspension ระบบใหม่สามารถปรับระดับความสูงของรถโดยอัตโนมัติเพื่อความนุ่มนวลสูงสุดในทุกสภาพถนน และยังมาพร้อมระบบ Dynamic Response Pro ที่ช่วยลดการโคลงของตัวรถเมื่อเข้าโค้ง ทำให้ทุกการขับขี่มั่นใจและสงบนิ่ง Range Rover ยังไม่ลืมใส่เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยและการช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control ที่ปรับความเร็วอัตโนมัติตามคันหน้า Lane Keep Assist ที่ช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบ 3D Surround Camera ที่ให้ภาพรอบคันแบบ 360 องศารวมถึงระบบจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้คุณจอดรถได้อย่างง่ายดายแม้ในพื้นที่แคบ สิ่งที่ทำให้ Range Rover Autobiography 2026 แตกต่างจาก SUV คันอื่นคือความสมดุลระหว่างพลังความหรูและความสบายรถคันนี้สามารถพาคุณลุยได้ทุกเส้นทางโดยไม่สูญเสียความหรูหราแม้แต่น้อย มันไม่ใช่แค่ รถ แต่มันคือ ประสบการณ์แห่งความเหนือระดับ ที่ผสานความประณีตของอังกฤษเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนในเมืองหรือเส้นทางธรรมชาติ Range Rover Autobiography 2026 จะพาคุณไปถึงทุกจุดหมายอย่างมั่นใจและมีสไตล์ นี่คือ SUV ที่สร้างมาเพื่อผู้นำและผู้ที่ต้องการที่สุดของทุกสิ่งบนโลกใบนี้